สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนะครับเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของข่าวแรกในวันนี้นะครับในช่วงของระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการเดินทางเยี่ยมสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ตามคำเชิญจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดสิงคโปร์โดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการเดินทางไปกระทรวงกลาโหมสิงคโปร์ในการนี้นะครับได้มีการตรวจเยี่ยมแถวเกียรติยศเข้าเยี่ยมคำนับและหารือข้าราชการกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดสิงคโปร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้มีการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดผ่านกิจกรรมด้านต่างๆร่วมกันโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มีการกล่าวชื่นชมการพัฒนากองทัพสิงคโปร์ที่ได้มีการจัดตั้งหน่วย Digital Intelligence Service โดยเป็นหน่วยงานในระดับกองทัพที่จัดตั้งขึ้นใหม่ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะนำกองทัพสิงคโปร์สู่การเป็น Digital Force ต่อไปหลังจากนั้นนะครับได้มีการเข้าเยี่ยมคำนับและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงที่สำคัญในส่วนของภูมิภาคกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิงคโปร์โดยได้มีการกล่าวถึงความสัมพันธ์ด้านการทูตที่มีการสถาปนาความร่วมมืออย่างเป็นทางการยาวนานถึง ห้าสิบเจ็ด ปีสำหรับการเดินทางเยือนในครั้งนี้นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะได้มีการเยี่ยมชมหน่วยงานสำคัญระดับนานาชาติของสิงคโปร์ซึ่งมีนายทหารจากนานาชาติมาร่วมปฏิบัติงานรวมทั้งนะครับจากประเทศไทยจำนวนสามหน่วยงานในหน่วยงานที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือศูนย์ Counter Terrorism Information Center ซึ่งเป็นศูนย์ประสานและดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลด้านการก่อการร้ายในศูนย์ที่สองนะครับศูนย์ Regional Heart Coordination Center เป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่ประสานความช่วยเหลือระหว่างกองทัพต่างประเทศกับกองทัพประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและศูนย์ที่สามครับ Information Fusion Center ซึ่งเป็นศูนย์ความร่วมมือด้านการข่าวต่อภัยคุกคามทางทะเลทั้งนี้นะครับได้มีการรับฟังการบรรยายสรุปและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ระหว่างสองกองทัพต่อไป ในส่วนของรายละเอียดของข่าวในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะมีในกรมการจัดหางานแล้วก็ในส่วนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่จะมีการช่วยมาประชาสัมพันธ์นะครับทุกสิทธิต่างๆในการรับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตในทุกๆปีเนี่ยสูงอยู่พอสมควรครับคุณผู้ฟังทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเขตพื้นที่ สิบเอ็ด นะครับที่มีการขับเคลื่อนในการใช้กัญชานะครับขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อเป็นการผสมผสานนะครับเมนูขึ้นใหม่นะครับและสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ ทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับและก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเปิดการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์นะครับเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดพร้อมด้วยนะครับในส่วนของการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อกัญชากัญชงไทยความมั่นคงทางสุขภาพและเศรษฐกิจของชาติโดยมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานภาครัฐเอกชนอสมและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนายอนุทินกล่าวนะครับว่ากัญชาเป็นอีกหนึ่งพืชครับที่มีประโยชน์ในทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทั้งรากต้นใบและดอกนะครับนำมาทำอาหารนะครับรวมไปถึงนะครับนำมาใช้กับทางการแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์ปัจจุบันทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองจึงได้มีการผนึกกำลังในการใช้ประโยชน์จากพืชกัญชาและกัญชงทั้งในเชิงการแพทย์และเชิงเศรษฐกิจครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนพร้อมกับเร่งให้ความรู้และความเข้าใจตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์การปลูกการนำมาใช้เป็นยาและการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนนะครับนำกัญชาไปใช้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดโดยจังหวัดในเขตพื้นที่สุขภาพที่สิบเอ็ดนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านทะเลชายหาดดำน้ำชมปะการังท่องเที่ยวเกาะและชมหมู่บ้านชาวประมงประกอบกับนะครับมีแหล่งการปลูกกัญชาเป็นจำนวนมากส่งจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศจึงนำกัญชานะครับมาช่วยสร้างมูลค่าการท่องเที่ยวนะครับสุขภาพในพื้นที่เกาะสมุยเกาะพังงานเกาะเต่าและสุราษฎร์ธานีแล้วก็ในส่วนของจังหวัดพื้นที่ภูเก็ตทางด้านของจังหวัดกระบี่เองนะครับก็มีต้นแบบคลินิกกัญชาทางการแพทย์และผสมผสานที่สมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะครับก็มีแผนระบบคลินิกกัญชาทุกระดับแบบไร้รอยต่อสำหรับในส่วนของจังหวัดระนองเองนะครับนอกจากจะนำผลิตภัณฑ์ทางกัญชากัญชงมาให้บริการในสปาเพื่อสุขภาพยังนำกัญชานะครับมาผสมผสานกับเมนูอาหารทะเลแล้วก็เมนูอาหารท้องถิ่นนะครับทำให้เพิ่มมูลค่าแล้วก็สามารถช่วยนะครับให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นอีกหนึ่งช่องทางเลยทีเดียวทางด้านของนายแพทย์เกียรติภูมินะครับกล่าวนะครับว่าเขตพื้นที่สุขภาพที่สิบเอ็ดนะครับจะประกอบไปด้วยเจ็ดจังหวัดครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือจังหวัดระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงากระบี่และภูเก็ตมีการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาตั้งแต่ส่วนต้นน้ำนะครับโดยอนุญาตในการปลูกกัญชาสิบแปดแห่งรวมพื้นที่นะครับ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรอนุญาตปลูกกัญชงนะครับสามสิบหกแห่งนะครับรวมพื้นที่ หกหมื่นสามพันสอง ร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร กลางน้ำสามารถนะครับผลิตและแปรรูปสมุนไพรจากโรงงานผลิตสมุนไพรมาตรฐานนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ จี เอ็ม พี สอง แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงพยาบาลท่าแซะจังหวัดชุมพร และปลายน้ำครับคุณผู้ฟังเปิดให้บริการคลินิกกัญชงทางการแพทย์นะครับในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง สถานพยาบาลเอกชนอีก หก แห่งนะครับสำหรับกิจกรรมในการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด นะครับก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายครับคุณผู้ฟัง การจัดเสวนาวิชาการ ลานกิจกรรมฝึกปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัตถศิลป์จากส่วนประกอบของกัญชา แล้วก็พูดถึงในส่วนของพิมพ์เสนน้ำกัญชา โดยมีไฮไลท์อาหารขึ้นชื่อนะครับ ประจำจังหวัดระนอง นั่นก็คือเมนูใจแอนล่าเริงกันทำจากกุ้งมังกรปรุงรสกัญชานะครับ แล้วก็ผักหลากหลายชนิดนะครับ ที่นำมาประกอบกับอาหารในส่วนตรงนี้ด้วย อย่างที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็ได้มีการผลักดันเรื่องกัญชานะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับที่จะมีการปลูกกัญชาในเขตพื้นที่ต่างๆ ก็ลองศึกษาข้อมูลสอบถามข้อมูลไปยังภาครัฐนะครับ ว่าอยากมีการปลูกกัญชาในพื้นที่นะครับ เพื่อเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เป็นที่รองรับให้กับพี่น้องประชาชนอีกเช่นเดียวกัน เพื่อใช้ทางการแพทย์แล้วก็ทางเศรษฐกิจได้ต่อไปทำให้เศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่นะครับ มีการกระเตื้องขึ้นมาหน่อยนึงครับคุณผู้ฟังจากกัญชาและกัญชง เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็ทำให้แต่ละพื้นที่เนี่ยได้มีการหมุนเวียนในการใช้เงินทำให้เงินหมุนเวียนในระบบมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับ ทางด้านของกรมการจัดหางานนะครับ ได้มีการเชิญ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทนะครับ รับอนุญาตจัดหางาน เล่นหาเครือข่ายนะครับ ขยายตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศ ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการประชุมมอบนโยบาย ด้านการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหารฝ่ายการเมือง และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ มาร่วมการประชุมครั้งนี้อีกมากมายซึ่งในส่วนของบริษัทนะครับ ผู้ที่รับอนุญาตจัดหางานทำในต่างประเทศครับคุณผู้ฟังจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทก็เข้าร่วมประชุมกันในครั้งนี้อีกด้วย โดยนายสุชาตินะครับได้มีการเปิดเผยในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้มีข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างประเทศ เพราะประเทศผู้รับแรงงานจากบางประเทศนะครับ มีการปรับนโยบายและชะลอการรับแรงงานจากต่างชาตินะครับ เข้ามาทำงานแต่ปัจจุบันครับคุณผู้ฟังประเทศผู้รับแรงงานเริ่มเนี่ยมีมาตรการในการผ่อนคลายในการเดินทางระหว่างประเทศมากขึ้น โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีการตั้งเป้าจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น คน ไม่รวมการเดินทางแบบ Re-entry จึงเป็นโอกาสนะครับที่ดีสำหรับแรงงานไทย และภาคเอกชนเองนะครับที่ดำเนินการธุรกิจด้านการจัดหางานแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งในครั้งนี้เองกระทรวงแรงงานก็ได้มีการเชิญนะครับผู้ที่รับอนุญาตจัดหางานเพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทครับคุณผู้ฟัง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างๆในภารกิจในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศ ร่วมกันในการหารือและรับฟังข้อคิดเห็น รวมไปถึงข้อเสนอแนะนะครับ เพื่อเป็นการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในต่างประเทศ ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม และแรงงานไทยนะครับได้รับประโยชน์สูงสุด รับค่าจ้างและสวัสดิการ และการคุ้มครองที่เหมาะสม ตลอดจนนะครับป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน เพื่อเป็นการปลดล็อก Tier สอง Watch List นั่นเอง ทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองครับก็ได้มีการขอบคุณครับผู้รับอนุญาตจัดหางาน เพื่อไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับที่มีการจัดหางานอย่างมีจริยธรรม ให้ความสำคัญกับประโยชน์สูงสุดของแรงงานไทย จึงเป็นนกลไกหลักสำคัญนะครับในระบบเศรษฐกิจของไทย และซึ่งงานครั้งนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลในส่วนของกระทรวงแรงงานทั้งสองท่านเนี่ยต่างก็ให้ความสำคัญกับการให้โอกาสและสร้างโอกาสให้กับแรงงานไทย ในการให้ทำงานในต่างประเทศมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งในปีนี้เองกระทรวงแรงงานนะครับจะมีการเร่งกำลัง แล้วก็จัดเจรจากับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ และร่วมกันในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ตลอดจนนะครับสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มแรงจูงใจในการจ้างงานจากของประเทศไทย จากนายจ้างต่างประเทศ เพื่อเป็นการรักษานะครับตลอดจนแรงงานเดิมแล้วก็ในส่วนของการเร่งขยายตลาดแรงงานใหม่ๆนะครับที่จะได้มีการไปทำงานที่ต่างประเทศมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวอีกนะครับว่าภารกิจสำคัญของทางกรมการจัดหางานครับคุณผู้ฟังนั้นก็คือการส่งเสริมแรงงานไทยที่ทำในต่างประเทศ ซึ่งนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็มีนโยบายในการขยายนะครับตลาดแรงงานใหม่ในต่างประเทศ โดยปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังก็สามารถจัดทำข้อตกลงร่วมกันในด้านแรงงานกับซาอุดิอาระเบีย ลงนามบันทึกความร่วมมือทางด้านข้อมูลพื้นฐาน เพื่อเป็นการจัดระบบและการพำนักของแรงงานที่มีทักษะเฉพาะร่วมกับนะครับประเทศญี่ปุ่น อยู่ระหว่างความพยายามในการจัดทำบันทึกความร่วมมือโครงการวีซ่าเกษตรกรของออสเตรเลีย และการเสนอให้มีการจัดส่งแรงงานในรูปแบบ จี ทู จี นะครับ แล้วก็ เอ ทู เอ ภายใต้การกำกับดูแลควบคุมของกระทรวงแรงงานกับสาธารณรัฐอาหรับอิมิเรตส์โดยได้มีการดำเนินการควบคู่กับการควบคุมนะครับดูแลสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบครับคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ด้านแรงงานไม่ให้แรงงานไทยนะครับถูกหลอกลวงนะครับจากนายจ้างเถื่อนนะครับที่ปัจจุบันนะครับนิยมใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากในการโฆษณาเชิญชวนหลอกลวงแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศครับคุณผู้ฟังซึ่งผู้รับอนุญาตจัดหางานเองเนี่ยและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในภารกิจในการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศที่มาร่วมหารือในครั้งนี้ก็มีบทบาทสำคัญครับในการส่งเสริมแรงงานไทยให้ทำงานที่ต่างประเทศผ่านช่องทางอย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไปนั่นเอง อย่างที่ทราบกันดีนะครับหลายๆคนเองเนี่ยก็มีการวางแผนไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมแล้วก็การหางานทำในต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคนไทยอีกเช่นเดียวกันแต่อย่างที่ไรก็ตามครับคุณผู้ฟังการไปทำงานแบบถูกกฎหมายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะครับเผื่อเวลาในการเกิดปัญหาหรือว่าเกิดเคส emergency อะไรเนี่ยทางรัฐบาลหรือว่าทางสถานทูตเองเนี่ยจะได้มีข้อมูลในการช่วยเหลือแล้วก็มีสิทธิต่างๆและสิทธิประโยชน์ในการคุ้มครองตัวเราเองอีกเช่นเดียวกันอย่างที่ทราบกันดีนะครับก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับคุณฟังการโฆษณาชวนเชื่อในบนโซเชียล Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีการจะพาไปทำงานที่ต่างประเทศรายได้ดีโดยไม่ต้องทำวีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้ฟังซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีการตรวจสอบข้อมูลหรือว่าแจ้งไปทางกระทรวงให้มีการตรวจสอบว่ามีการจัดหางานตรงนี้ไหมแล้วก็การที่ไปทำงานกับระบบดังกล่าวที่มีการโฆษณาชวนเชื่อในโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเพื่อเป็นการคุ้มครองแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปทำงานอย่างถูกกฎหมายนั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่มีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะมาถึงครับคนไทยเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับทุกสิทธิการรักษานะครับเริ่มฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรี วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะมาถึงนะครับทางสปสช.ดูแลคนไทยเจ็ดกลุ่มเสี่ยงทุกสิทธิเริ่มให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฟรีสิทธิประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครอบคลุมนะครับดูแล สี่จุดสอง ล้านคนช่วยลดอาการเสี่ยงในการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตนะครับทั้งช่วยในการเพิ่มความชัดเจนวินิจฉัยลดภาระการแทรกซ้อนนะครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า อีกด้วยแล้วก็เป็นการเข้ารับการบริการในหน่วยงานอย่างใกล้บ้านได้เลยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับสามารถเปิดจองสิทธิ์ล่วงหน้าได้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมจัดประชุมนะครับผู้แทนหน่วยบริการทั่วประเทศนะครับและเป็นการชี้แจงแนวทางในการบริการไปทิศทางเดียวกันด้วยนั่นเองทางด้านของนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อาลีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกล่าวนะครับว่าไข้หวัดใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจนะครับแล้วก็เป็นการติดเชื้อแบบเฉียบพลันด้วยเช่นเดียวกันพบได้บ่อยนะครับในประชากรในกลุ่มทุกอายุเลยหรือว่าช่วงทุกวัยอาจจะแสดงอาการนะครับหรือว่าไม่แสดงอาการก็ตามในส่วนของการที่แสดงอาการนะครับมีตั้งแต่มีไข้น้ำมูกจนไปถึงภาวะแทรกซ้อนรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นปอดบวมสมองอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตับอักเสบพบอัตราการป่วยประมาณร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของประชากรเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์หรือว่าเด็กเล็กและผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้ที่มีโรคเรื้อรังและผู้ที่มีโรคอ้วนมีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยและก็เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอาจจะเสียชีวิตได้หากไม่มีการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดจะทำให้โรงพยาบาลนะครับต้องรับภาระในการดูแลผู้ป่วยและก่อให้เกิดการสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจและการรักษาของพยาบาลตามมาอีกเช่นเดียวกัน ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ฟังทางสปสช.จึงได้มีการบรรจุนะครับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเป็นสิทธิประโยชน์นะครับส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคภายใต้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาโดยตลอดซึ่งโดยการร่วมมือระหว่างทางสปสช.กับกรมควบคุมโรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับได้มีการดำเนินการจัดหาวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จำนวนกว่า สี่จุดสอง ล้านโดสสำหรับในส่วนของการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยในกลุ่มเสี่ยงนะครับ เจ็ด กลุ่ม ทุกสิทธิการรักษาไม่เสียค่าใช้จ่าย ครอบคลุมการป้องกันเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ สาม สายพันธุ์ตามที่องค์การอนามัยโลกกำหนด โดยเริ่มให้บริการนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมในปีนี้นะครับ สำหรับในส่วนของประชาชนกลุ่มเสี่ยง เจ็ด กลุ่มนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับกลุ่มที่หนึ่งนั่นก็คือหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไปนะครับในส่วนที่สองนะครับเด็กอายุ หก เดือนจนถึง สอง ปีทุกคน ส่วนที่สามนะครับผู้ที่มีโรคเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปอดอุดตันเรื้อรังหอบหืดหัวใจหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและเบาหวานในส่วนที่สี่นะครับบุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปส่วนที่ห้านะครับโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องโรคอ้วนที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไปหรือว่า บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับและในส่วนที่เจ็ดนะครับผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นั่นเองทางด้านนายแพทย์จเด็ดยังมีการกล่าวต่อนะครับว่าการรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลในปีนี้นะครับเบื้องต้นจะมีข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับส่งไปให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อเป็นการแจ้งให้เข้ารับบริการในการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ซึ่งท่านสามารถ walk in รับการบริการที่หน่วยบริการใกล้บ้านได้โดยไม่ต้องจองล่วงหน้า หรือว่าอาจจะโทรสอบถามกันหน่วยงานที่ให้บริการก่อนยกเว้นกรุงเทพมหานครนะครับที่ยังคงระบบเปิดให้จองฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ล่วงหน้าโดยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดียวกันที่ผ่านมานะครับโดยมีความร่วมมือจากทางธนาคารกรุงไทยนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังตั้งแต่ในช่วงของพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับทางสปสช.ก็มีการขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับได้เข้ารับการบริการการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลฟรีซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะครับในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกเหนือจากการลดอาการรุนแรงในการเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของโรคไข้หวัดใหญ่แล้วยังลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นจากทั้งสองเชื้อนะครับทั้งสองโรคเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังและลดอัตราการนอนโรงพยาบาลของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมทั้งนะครับยังมีความสับสนการตรวจคัดกรองภาวะติดเชื้อร่วมระหว่างโรคไข้หวัดใหญ่กับโรคโควิด สิบเดังนั้นนะครับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับเจ็ดกลุ่มควรเข้ารับการบริการการฉีดวัคซีนเพื่อให้เป็นการดูแลตนเองโดยสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควบคู่กับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนั่นเองทั้งนี้นะครับสามารถสอบถามข้อมูลนะครับใช้สิทธิบัตรทองสายด่วนทางสปสช.ได้ที่ หนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่าผ่านระบบออนไลน์นะครับหรือว่า ไลน์ แอดนะครับสปสช. ไอ ดี ไลน์ นะครับคุณผู้ฟัง แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ นะครับสามารถสอบถามได้นะครับเพื่อให้ได้รับสิทธิแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการป้องกันโรคไม่ให้เกิดอาการรุนแรงหรือว่าเสียชีวิตได้นะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย